สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ร้านเตี๋ยวสมพรปากนะครับผมนะว่าหลังจากที่ นะผ่านไปครึ่งวันแล้วนะฮะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ลวดอีกอันหนึ่ง นะตอนนี้นะครับ ลุงช่างก็กำลัง เชื่อมเหล็กนะฮะที่เป็นโครงหลังคาน่าจะเป็น นะ จุดสุดท้ายแล้วนะครับผมนะใกล้จะแล้วเสร็จนะฮะคุณผู้ชม นี่นะฮะช็อตเด็ดช็อตเด็ดเลยนะ
มันคนละเฮือนหรอมันคือยาวบ่ทอ
ฮะ โอ้ตอนนี้ฟ้าเปิดเต็มที่มากเลยนะหลังจากที่เราอยู่กับอากาศขมุกขมัวครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะมาร่วมอาทิตย์นะครับ ร้อนเปรี้ยงเลยนะฮะ นะก็จากภาพรวมตอนนี้นะก็น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ โครงหลังคานะครับ นะคาดว่านะ ช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นวันนี้ก็จะ มุงหลังคานะที่ทำมาจากตับจากนะฮะ นี่นะครับผม เท่าไหร่ครับความกว้าง
อันนี้ร้อยแปดสิบแปดอันนั้นร้อยหกสิบเอ็ด
อ๋อคนละร้านคนละไซส์บ่
เออคนละ
อ๋อนะฮะคนละไซส์นะคุณผู้ชม
เออร้อย เอาเข้ามา
คือกองนู้นกับกองนี้มาจากสองที่นะฮะ
เอาม่วงไปตำนี่นี่ ตำแซ่บแซ่บเขาจะว่า เอาไปตำมากินนะ
อืมแดดนะคุณผู้ชมดูร้อนจริงๆนะฮะร้อนมากๆนะร้อนที่สุด เป็นดั่งคำที่เสือพาไปพูดในไลฟ์สดไว้เมื่อเช้าเลยนะฮะ มีแค่สามอย่างเท่านั้นนะฮะ ร้อนร้อนมากๆร้อนที่สุด อาจจะมีสี่ก็ได้นะ ร้อนโว้ย
ปักเชือก
นะครับพักก่อนนะคุณผู้ชม
จบแล้วก็ จบไปสุหมู ร้อยนะร้อยหกสิบเอ็ดเด้อตัวนั้น
<laughs>
ตัวนั้นร้อย แปดสิบแปด ตัวนั้นยาวนะไผ่ยาร้อยร้อยแปดสิบแปดอันนั้นร้อยหกสิบเอ็ด
ยาวไม่เท่ากันมาจากคนละร้าน นี่นะครับคุณผู้ชมนะอัปเดตล่าสุดนะครับ นะเรามาลุ้นกันต่อไปนะครับผมว่า นะการมุงหลังคานะจะเกิดขึ้นในวันนี้หรือไม่นะครับผมและเมื่อมุงเสร็จแล้วนะ จะซื้อ อะไรมาก่อเพิ่มนะเป็นผนังร้านนะประตูร้านจะเป็นแบบไหนอุปกรณ์เข้าร้านจะเริ่มเมื่อไหร่นะแล้ววันไหนคือ วัน เปิดร้านนะโอ้นะมีอะไรให้ตามลุ้นดูไปเรื่อยๆนะ นะครับแล้วก็เห็นนะคุณนายสวนผักบอกว่าช่วงแรกนี้จะยังไม่มีการนะครับทำเป็นที่นั่งของร้านนะฮะ เป็นแค่ครัวนะครับเป็นที่ส่วนของการปรุงอาหารก่อนนะหลังจากนั้น นะเมื่อท่านนะมาสั่งซื้อก๋วยเตี๋ยวนะหรือข้าวเสร็จแล้วนะท่านก็ถือถ้วยถือจานนะเดินนะไปหาที่นั่งของท่านเองนะคุณผู้ชมอาจจะเป็นร่มไม้ตรงนี้นะฮะหรือว่าตรงนี้นะฮะหรือถ้าขยันเดินหน่อยก็ไปที่ศาลาสีทองไหม นะครับผมหรือเดินไปถึงศาลานะสามหลังนะตรงลานองค์ปู่นะฮะ โอเคเนาะคุณผู้ชมนะครับผมนะครับนี่ก็ นะคือความเปลี่ยนแปลงนะและการพัฒนานะของลานองค์ปู่ปริจิตรนาคราชนะฮะ
เด้อเอาเสื้อให้
โอ้ย
เอาพอซื้อในรอบก่อนไหม
อ่ะคุณผู้ชมนะครับผมก็
เขาเรากระลง
นะเมื่อกี้เห็นป้าคำใสบอกว่าอ่ามี เอฟ ซี ให้อะไร
อ่าให้เสื้อ
ให้เสื้อ
เออ เสื้อเสือ เอาไปล้ำ
อ้าว โอเคคุณผู้ชมนะฮะ
มันมีในร้านหนึ่งตัวพอดีเลย
นะคุณคุณอะไรให้มาครับ
อ่าคุณแม่เพชรสมรไสยพร
โอเคนะฮะกราบขอบพระคุณด้วยนะฮะ
โอ้ย มาดูมาดูลูก
อ่าเราจะมาดูนะฮะมาดูเสื้อนะครับผมนะฮะ
นี่
ผู้ใหญ่ใจดีจาก ยู เอส เอ นะครับผม
จ้ะนี่ ก็คนดีอย่างนี้แหละ คนดีผีคุ้มครองนะคะ
อ่ะนะครับ
ทำอะไรก็สวยไปหมด
เดี๋ยวพี่เสือจะไปนะฮะเลือกเสื้อนะฮะจริงๆแล้วก็มองไว้แล้วนะฮะอยากได้ตัวใหม่อยู่พอดีนะครับ
<laughs> เพราะว่ามันขึ้นเห็ด
นะครับเพราะเสื้อตัวเก่ามันมันเก่าแล้วนะครับผม
นั่นพอดีเลย โอ้โหสวย
นี่นะฮะ คุณผู้ชมนะเป็น
หล่อๆเลยนะ
นะเป็นสีโปรดยังไม่พอนะฮะเสื้อตัวนี้ก็ใส่รำได้ด้วยนะครับผมนะฮะ
แล้วเขาก็เรียกว่าบ่าวภูไทยเต็มยศ ถ้าคนไหนได้ใส่เสื้อสีเหลืองแล้วก็ปักด้วยดอกเงินดอกทองบันไดเงินบันไดทองนี่ โอ้โห
อืม
ฐานะเขาดีนะ
อ๋อ
เออถ้าตอนนั้นถ้าป้าคำใสเห็นก็ จะ
นี่
อ่าแอบชอบนะคะ
คือเขาปักบันไดเงินบันไดทองแบบนี้บ่
จ้า นั่นแหละ นั่นแหละบันไดเงินบันไดทองเห็นไหม
อ๋อ
นี่สีขาวนี่
ชุดลำนะนี่นะ
แล้วแล้วกระดุมล่ะ
เห็นไหม กระดุมมะพร้าวตาเดียวนำโชคด้วย
โอ้โห ไม่ธรรมดานะเสื้อตัวนี้นะฮะ
โอ้
ใช่
มี
มะพร้าว
ใช่
เรื่องราวอยู่ในเสื้อด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ตาเดียวด้วย
อ่าแล้วก็
ครับ
อืม
มีกระเป๋าใส่เงินด้วย
มันหายาก
มีกระเป๋าใส่เงินอีก
มันหายากนะมะพร้าวตาเดียวนะ
โอ้ มันหายากแต่เขาก็สรร
อืม
เออ
มาไง ใคร
โอ้
โอ้
ทำ
โหและใส่ได้พอดีเป๊ะอีก
โอ้โห สุดยอดเลยเสือมาส่องดูสิ เป้งเลยนะคะ
สวยสวยสวย
มันเหลือตัวเดียวเพราะว่า
แล้ว
อืม
มันไม่
ทั้งร้าน เหลือตัวเดียว
สีเหลืองอลาม
เขาใส่ไม่ได้ เขาถึงไม่เอา
โอเค
ตอนนั้นเขาอยากใส่อยู่
นะฮะ ขอบพระคุณนะครับผมนะคุณแม่เพชรสมรชัยพรด้วยนะครับผม
มามามาปุ๊มา มาดูคนหล่อ
อืมใส่
ม
นี่นะฮะ
เสื้อสีทอง
อันนี้ก็ใส่
า
โทรศัพท์ข้างหนึ่งนะฮะไว้ถ่ายคลิปนะอันนี้ก็ใส่เงินนะฮะ
ใส่กระเป๋าเงิน อืม สุดยอด สุดยอด โอ้ พอดีเลยเสือ
พอดีเลยใส่ชุดเหลืองลำ
อื ม สุดเหลือง
เออ
อ่ะสีเหลืองนี้บวชให้ปู่นะ
นะครับขอบคุณนะคร
อืมั
บ
ครับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
ครับสวัสดีด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากชมคลิปอื่นๆย้อนหลังด้วยนะครับสวัสดีครับ